สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JustPlay นะครับผมและนี่คือ Lies of P น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้ว นะ คิดว่า นะครับผมเพราะว่านี่ก็ต่อจาก EP ที่แล้วที่ผมหยุดไว้นะ คุณพ่อเจเพโตอยู่ข้างหน้านี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ก็นะมาเดี๋ยวเราลุยเลยนี่ผมเปลี่ยนชุดมาเป็นไงเท่ไหม ผมโคตรชอบชุดนี้เลยเฟี้ยวฟ้าวตอนแรกผมจะใช้ชุดที่มันอยู่หน้าปกเกมแต่ชอบอันนี้มากกว่า ไปฮะเราไปลุยกันเลยดูซิว่า มันจะเป็นยังไงทุกคนรู้แล้วแหละผมนี่แหละจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ไหนคุณพ่อมองอะไรอะ มองอะไร
I knew you could do it. We have all the ingredients we need.
มีส่วนประกอบครบแล้ว
I dreamed of this day for so long.
อะไรอ่ะ
The moment you'd come back to life.
ฝันถึงวันนี้ มาตั้งนาน ช่วงเวลาที่คุณมี ชีวิตอ่ะ
You can be human again by using that vast supply of ergo in the arm of God. I just need the final ingredient.
Arm of God อ๋อที่ได้จากไมนัสเหรอ
The one that holds your memories and your lifespan.
และส่วนประกอบสุดท้ายก็คือ
Your heart.
เฮียแล้วไงอ๋ อ
If you give me your heart,
นี่เหมือนตอนที่นี่โรงละคร เลย
all these trials and tribulations will be over.
ที่โรมิโอ ทำเนี่ยเห็นไหม
You have been a brilliant and a good boy.
จริงๆเหมือน King of Puppet หรือโรมิโอเขาเตือนเราอยู่นะ
As your reward, I shall turn you into a real boy.
จะทำให้เรากลายเป็นเด็ก
Give me your heart, son.
จริงๆ คุณผู้ชมว่าผมจะให้ไหม ผม คิดว่าให้มันต้องอะไรง่ายๆ ซึ่งผมจะไม่ให้ refuse ไป
I believed you were a good boy, but you insist on breaking my heart.
ทำไมอ่ะ
Well, I suppose Carlo was mischievous. It seems you inherited his personality instead of his memories. But a father always looks after his children. Even naughty ones that must be punished, like you. In my own way, I grew to love you. After all, you're the puppet who would bring my son back to life.
อ๋อ เขาจะเอาเรามาทำให้ลูกเขาฟื้นขึ้นมานะ มึง น่าจะมีเหลืองกันแล้วแหละ
I'm disappointed in you.
ผิดหวังในตัวกูเหรอ
I didn't mean for this to happen.
มึงมาถามกูบ้างไหมกูผิดหวังในตัวมึงหรือเปล่า
I believed you were a good boy.
กูก็ believe ว่ามึงคือ
If you refuse,
good father
then I'll have to retrieve it myself.
มึงจัดการด้วยตัวเองอะเฮ้ย เฮ้ย อย่า อะไรเนี่ย เฮ้ย
My son.
ฮะ อุ้ย เชี่ยยังกับคาถาหุ่น เชิดชนะงาคุเระ
You can become a real human.
เดี๋ยว
Come to me, my son.
Nameless puppet โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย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 เหี้ยครึ่งหลอด
I never bound you to the ground
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
like the other puppets because of Carlo's memories within you.
อุ้ยเชี่ย อุ้ยไอ้ห่า
I know you have gone astray.
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเติมเลือด
Troublesome little puppet.
อุ้ยอุ้ยเหี้ย ช็อตเดี๋ยวมึงช็อตเหรอ
Your freedom is not for you, but Carlo.
อุ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย อุ้ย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 ไอ้เชี่ยเอ้ยของกูเคลียวะ ไอ้เถ่าเอ้ยแม่งเสือกเซ
But there's no
ไม่เป็นไรไอ้เชี่ยเอ้ยไม่โดน
other way.
ขอเหอะขอเหอะ โอ้โหเดี๋ยวต้องเหลาดาบแล้ว
If you can't find those memories, I'll make you into a real human myself.
อุ้ยกันก่อน โอ้ยโอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เชี่ย
After I lost you, my life was nothing.
โอ้โหเอ้ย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 อุ้ย โอ้แม่งกันไม่ได้เลยว่าผม
If only I had spent more time with you.
เออ
If only I had read you the book.
เฮ้ยอุ้ยเหี้ยเอ้ย
Father to son.
จริงๆจังหวะนี้น่าจะได้นะ
Forgive me, Carlo. Please.
อุ้ยอุ้ยเฉียเอ้ย อีกทีเดียว โอ้โหแม่งเติมเลือด เซมเซเหรอ
You break my heart, son.
เชี่ย
Come back to my arms.
อุ้ยอุ้ย เออ เดี๋ยวนะ นี่แสดงว่าไอ้นี่คือคาโลเหรอเฮ้ยเดี๋ยวกูชนะเลยปะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เชี่ยเอ้ย เชี่ยเอ้ย แหลมเลยมึง งานนี้ เหลาเหอะเหลาดาบก่อน เดี๋ยวมึงใจเย็น อุ้ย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 เดี๋ยว อุ้ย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  โอ้ยเชี่ยแม่งเร็ว อุ้ย อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย อ๋ออ้าว โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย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  อุ้ยอุ้ยเชี่ย โอ้โห กูจะฟันมึงยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยฟันไม่ทัน โอ้โห โอ้โหโอ้ย โอ้ย เชี่ยแพรรี่ไม่ติดเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โหโอ้โห อุ้ย โอ้โหกด ไม่ถูกเลย เชี่ยเอ้ย โอ้ย
I've waited
โอ้โห
so long to bring you back.
แม่เจ้า แจ่มเลย แจ่มเลยพี่น้อง แจ่มเลยพี่น้อง มันเป็นพับเพชรเนาะ สายฟ้ากับกรดนี่ต้องมาแล้ว แต่ว่า ผมต้องจับทางวันนี้ผมแทบจะแพร รี่ไม่ได้เลยนะ
You can become a real human. Come to me.
อุ้ยเหี้ย เออ เออไอจังหวะสองนี่ต้องได้แล้ว
I never bound you to the Grand Covenant like the other puppets because of Carlo's memories within you.
โอ้โหไม่ จังหวะแรกไม่ได้จังหวะสองต้องได้วะ เออ
You troublesome little puppet.
มึงไอ้เวน nameless puppet ไอ้สัตว์กูมีชื่อเว้ย กูชื่อพี
Your freedom is not for you,
เอ้าไอ้เวนแม่งเติมเลือด
but for Carlo.
เอ้ย
No father wants to resort to the lash, but there's no other way.
ลงมาเลย โอ้โห ไม่เซเลย มา นี่เลย
If you can't find those memories,
ขอกูเหลาแป๊บ
I'll make you into a real human myself.
ขอกูเหลาแป๊บ เออ
How dare you? You're just a puppet.
มา
Nothing more.
มาสิวะ อุ้ยเหี้ยแม่งมีระเบิดด้วย ไอ้เวนตะไล โอ้ยแม่ง โอ้ยเหี้ยเกือบ แม่งโอ้โหที่แม่งมีระเบิดด้วย อุ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ฟันมาห้าผมแพ้นี่ได้หนึ่ง เออ
You're someone who doesn't give up.
ขอเหอะ อย่าเพิ่งหนีกูนะ โอเคสวย โอเคสวย เหลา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  โอ้ยดีนะกูไม่เข้าไป
Maybe this is what real peace feels like. Thank you, God.
เอ้ยมานี่มา โอ้ย เอ้ย
The next
เอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้ย
I will help you.
อืม
Of course.
เออ
Please, save.
มึงตายแน่มึงตายเดี๋ยวมึงตายไอ้เล็กเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม อืมโอ้ยโอ้ย เสใช่ไหมมึงปล่อยให้ไหม โอ้ย มึงโอ้ย เรียบร้อยไอ้เวนตะไล เฮ้ย มึงอย่าบอกนะมึงยังมีเฟส3เฮ้ย อ้าว แล้วทำไมมาดราม่าแบบนี้ล่ะ
Were you going to destroy Carlo's heart?
อ๋อ อยู่ดีๆก็เกิดอยากปกป้องหัวใจของคาโลขึ้นมา เพราะเขาจะเอาหัวใจของพีไปใส่ไอ้นี่เพื่อให้กลายเป็นคาโลใช่ปะ ไอ้นี่จะแทงก็เลยกลัว ซับซ้อนแบบ ไร้เหตุผลน่ะอ้าวจริง แปลกๆ แต่ก็นั่นแหละนะฮะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเรียบร้อยเจเปโต โอ้ยมือเจเปโต้นี่ก็ อุ้ย
I'm sorry. Son.
ตายหมด ตายเรียบ แล้ว เฮ้ย หุ่น อันนี้หุ่นโซเฟียเหรอ ทำไมเหมือนโซเฟีย แต่เป็นหุ่นนะ เราเอาเอโก้ให้เขาอะ อุ้ย อันนี้มันทรงเดียวกับรูปปั้น
It's so good to see you.
ที่เราที่นี่เลย Exhibition ซึ่งเป็นรูปปั้นเดียวกับที่ไมเคิลแองเจโลปั้น ไอ้เหี้ยแม่ง เอามายำกัน ไอ้นี่ เอ้ย Lies of P อ้าว จบแล้วนะครับผม โอ้โห ผมไม่ชอบเพลงนี้เหลือเกิน จริงๆชอบมากเพลงนี้นะ จบแล้วนะครับผมกับ Lies of P นะ โอ้โห ไอ้บอสตะกี้นี้ก็สนุกดีนะ ผมว่าใช้ได้เลยทีเดียว ก็จริงๆผมโชคดีนะ เพราะผมใช้แบบมีท่าที่คอยแบบช่วยแพรรี่ได้ ก็เลยแบบทำให้ผ่านมาได้แบบว่า ไม่นี่มาก ไม่งั้นก็น่าจะเหนื่อยแบบหืดขึ้นคอแล้วผมคิดว่า นี่ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องดูจบไหม กดไปเลยไหม มันจะมีอะไรอ่ะ ลองกดไป กดเลย กด
I have a final report on the Krat experiment.
อุ้ย
You certainly took your time, Paracelsus.
ไอ้นี่
Your findings?
I think we have a new brother.
A new type of humanity, so to speak.
There are many forms of
ไอ้นี่มันไอ้นั่นนี่ เลยไอ้ที่มัน
It's intriguing
เป็นคนเล่นแร่แปร ธาตุเหมือนกันอะจำชื่อไม่ได้อีกอะ
and worth further observation.
Noted.
ผมว่าแล้วไอ้นี่แม่งต้องไม่ ปกติ
I'll have to get his arm back anyway.
I'm counting on it. Expect another report at the next meeting. Paracelsus returning. Ah, and when I return, I will find her. For sure. Another key of ours. Dorothy.
ฮะ โดโรธี โดโรธี Wizard of Oz อะนะ บ้า ไปกันใหญ่ เอาว่ะ โอ้โห สุดยอด ไม่รู้ว่าโดโรธีนี่คือยังไงมาภาคใหม่เหรอ หรือ DLC หรือยังไง เฮ้ย ผมรอเลยนี่ถ้า DLC มานี่ไม่ต้องห่วงฮะ ช่องผม JustPlay นี่จะต้องเล่นแน่นอนคุณผู้ชม และหวังว่าครั้งนี้ผมจะไม่เลทขนาดนี้นะ <laughs> จะเล่นให้ทันจะว่าจะเมืองเขาบ้างเพื่อความสนุกสนานไปกับทุกคน โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะ กับ Lies of P ช่องเรา JustPlay ก็ยังไงสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งกริ๊งๆกันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กัน เพื่อ ให้มีแรงในการทำคลิปเกมต่อๆไปนะ โอเคครับผมคุณผู้ชมก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับเกมนะ ใครมีอะไรมา แนะนำหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมอยากอ่านเหมือนกันว่าก็ได้ยินไม่ใช่ได้ยินหรอกได้เห็นบางท่านที่มาคอมเมนต์ก็ผมก็ดีใจนะ ถึงจะมีไม่เยอะท่านนานๆที่จะมีมาแต่ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีเลยอ่ะโอเค ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับกับเกมหน้าเนาะหรือไม่ก็ DLC ของ Lies of P นะครับ ช่องเรา JustPlay ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วย ย้ำอีกครั้งหนึ่งช่วยกันหน่อย นะครับผม งั้นก็แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ